ทุกสายตาจับจ้องส่องแฟชั่นสนามบินฮันโซฮีเปลี่ยนทุกที่ให้เป็นรันเวย์ สร้างความฮือฮาทำสะเทือนทั้งโซเชียลเลยทีเดียวงานนี้ เมื่อนักแสดงสาวซุปตาร์ฮันโซฮีได้ปรากฏตัวที่สนามบินอินชอนประเทศเกาหลีใต้ หลังจากกลับจากตารางงานที่ต่างประเทศ คาดว่าน่าจะไปร่วมถ่ายทำ เอ็ม วี กับจองกุ๊ก บี ที เอส ซึ่งก็ยังไม่ได้รับการยืนยันฮันโซฮีปรากฏตัวด้วยลุคออลแบล็คพร้อมทั้งสวมใส่ถุงน่องตาข่าย เรียกได้ว่าทำสนามบินลุกเป็นไฟเลยทีเดียว ทุกสายตาจับจ้องมาที่เธอคนเดียว